ดวงทำงานยังไง และดวงคืออะไร วันนี้มาฟังข้อคิดมุมมองกับผมครับ ที่เป็นคนทำงานในด้านนี้โดยตรงมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว แล้วก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของมุมมองแนวคิดให้ทุกคนได้รับฟังครับ กับผม First Beyond ดวงครับ เริ่มต้นกันด้วยคำว่าดวงก่อน ดวงเนี่ยมันจะไปมีกับร่วมกับคำว่าดวงชะตาใช่ไหม เออ มันก็คือความเป็นไปของชีวิตแหละว่าชีวิตจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ซึ่งการที่เหมือนเราใช้คำว่า เฮ้ย ดูดวงกันเงี้ยก็คือเหมือนดูเรื่องของความเป็นไปต่างๆใช่ไหม บางทีก็อาจจะมีการดูถึงอดีตก็ได้ ดูถึงปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีในเรื่องของแนวคิดถ้าเป็นสมัยก่อนเลยนะ ก็คือดวงคือสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้ว คือฟ้าลิขิตมาให้เป็นแบบเนี้ย ให้ดวงคุณเป็นแบบเนี้ย คุณก็จะเป็นแบบเนี้ยเสมอไป แต่กลับอีกมุมมองนึงครับ ที่เป็นมุมมองสมัยใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเองก็ได้รับฟังมาจากอาจารย์ของตนเอง ก็คือดวงคือเงากรรม คือเงากรรมนะครับ เป็นสิ่งที่บอกว่า เอ้ย ในอดีตชาติเนาะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธเราก็จะเชื่อกันในเรื่องของอดีตชาติ ว่าเนี่ยในชาติที่แล้วคุณทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมา เลยก่อให้เกิดเป็นชาตินี้ แล้วไอ้ดวงดาวทั้งหลายที่เราได้ดูกันเนี่ย ที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารพุธไปจนถึงทุกดวงเลยอ่ะ เออ มันเปรียบเสมือนเงากรรม แต่มันไม่ใช่สิ่งที่บอกว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เออ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าก็ ก็ดูน่าสนใจคือ เขาสมัยเนี้ยมันจะมีทั้งมุมมองของการเอาไปอิงกับความเป็นศาสนา กับอีกมุมหนึ่งคือไม่ได้อิงกับศาสนาเลย แต่ไปอิงกับเรื่องของพลังงานแทน โดยศาสนาเนี่ย <coughs> ก็จะเน้นไปกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทย แต่พอเป็นศาสตร์ตะวันตกปุ๊บ เขาจะไปอิงกับพลังงาน อย่างผมมีเพื่อนเนี่ยที่เขาแบบดูไม่ได้สนใจในความเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเลยอะ แต่ถามว่าเขาดูดวงไหม เขาดูนะครับ ดูโดยไม่ได้ไปอิงกับศาสนา แต่อิงกับเรื่องของพลังงาน อิงกับเรื่องของจังหวะดวงดาวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งของ ก็เปรียบเสมือนความเชื่อแหละ เออ แค่ไม่ได้มีศาสนามาเกี่ยวข้อง เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในมุมมองที่ผมว่า เออ มันก็คือความทันสมัยแหละนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมก็มองว่าความเป็นดวงอ่ะคนจะชอบไปเข้าใจผิดนะครับว่าเวลาหมอดูทายแบบนู้นปุ๊บมันจะต้องเกิดแบบนั้นเสมอ เออจากมุมมองผมนะที่ผมเป็นทั้งโหราศาสตร์นักโหราศาสตร์อาชีพเป็นทั้งนักพยากรณ์ด้วยไพ่ผมก็รู้สึกว่ามันมันไม่เสมอไปอ่ะไอ้จังหวะที่มันแย่ถามว่ามันดูได้ไหมเฮ้ยมันมันก็ดูได้แต่สมมติในกรณีถ้าเรารู้ว่าจังหวะช่วงนี้มันจะแย่เฮ้ยมันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นเออมันก็ระวังได้นะครับมันจะมีประโยคนึงที่ผมไปอ่านในหนังสือของของอาจารย์ลักษณ์นะเขาเป็นเหมือนโคดโคดข้อความสั้นๆไว้ว่าดวงชะตาถ้าช่วงไหนมันมีโชคแล้วเราขวนขวายเราพยายามเราก็จะได้โชคนั้นถ้าชะตามีเคราะห์แล้วเราไม่ระวังไม่ทำอะไรเลยก็คือปล่อยไปอย่างนั้นไม่ได้สนใจเคราะห์นั้นก็อาจจะมาถึงได้ขณะเดียวกันถ้าชะตานั้นเป็นจังหวะของการมีโชคแต่เจ้าชะตาไม่ขวนขวายไม่มานะไม่พยายามโชคนั้นก็จะหลุดลอยไปแต่ถ้าคุณเป็นชะตาที่มีเคราะห์แต่คุณระวังคุณพยายามที่จะเอ้ยตรงนี้มันมันไม่ดีแฮะเฮ้ยมันดูจะมีปัญหาแฮะแล้วคุณก็เฮ้ยระวังมีสติมากกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเออเคราะห์นั้นก็อาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้เนี่ยครับมันคือแนวคิดที่เฮ้ยมันดวงมันไม่ได้บอกว่าเราถูกกำหนดมาแล้วมันดิ้นได้มันแก้ไขได้ในบางจุดในบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันมันน่าจะหมดยุคแล้วแหละที่เออหมอดูหมอดูทักแบบนี้เฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยไม่ใช่นะครับเราเราเราดูข่าวจากปัจจุบันก็ได้จากปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ยณวันเนี้ยวันที่สี่เดือนกันยาเนี่ยเราเห็นข่าวหมอดูคนดังใช่ไหมครับเออที่เขาเป็นนั่นแหละยานทิพย์นั่นแหละเออผมเพิ่งฟังมาเลยนะว่าไปทายว่าเนี่ยครอบเอ่อลูกสาวของครอบครัวเนี้ยจะต้องบายบายโลกนี้ด้วยการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ภายในหนึ่งเดือนคนฟังมันมันจิตตกนะเออผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทายอย่างนั้นจริงไหมแต่ข่าวออกมาแบบนี้ก็อืมมันก็มันก็คงต้องมีเค้าโครงแหละใช่ไหมทีเนี้ยผมก็อยากจะบอกว่ามันมันไม่ได้หมายความว่าใครจะมาพูดอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอออีกอย่างการทายแบบเนี้ยโคตรผิดจรรยาบรรณเลยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอดูหรือเปล่านะเออแต่ส่วนใหญ่คนก็จะเหมารวมแหละว่าคนทรงหมอดูคืออย่างเดียวกันแต่ผมบอกเลยว่าคนที่มีจรรยาบรรณจริงๆอ่ะเขาไม่ทายอะไรที่มันทุเรศแบบนี้หรอกครับเขาก็จะเตือนเตือนแบบมีศิลปะด้วยนะเออมันไม่ได้แบบอืมผมว่ามัน มันน่ามันน่า มันน่าเซ็งอะสำหรับคนที่เขาพยายามที่จะคีปให้ความเป็นอาชีพเนี้ยมันมีเกียรติมันมีศักดิ์ศรีแต่เราก็จะเห็นคนที่ นั่นแหละ เออที่เขาดังอะไรเงี้ยก็จะมาทำอะไรที่มันแหกๆผมก็จะรู้สึกแบบ ไอคนพยายามที่จะ ที่จะคีปคงรักษาไว้ให้มันดีก็ ต้องถูกบ่อนทำลายไว้เพราะคนที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริงขนาดนั้นแล้วก็ ดันดังดันมีชื่อเสียง คนที่มี ชื่อเสียงที่เป็นคนที่ดีก็ก็น้อยส่วนใหญ่เขาก็จะเงียบๆครับ เออเขาไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายอะไรอยู่แล้ว นะครับ อ่ะกลับมาเรื่องดวงต่อเนาะแอบแอบแอบไปเล่าเรื่องอื่นนิดหน่อยก็คือ ผมอ่ะจะผมอ่ะเพิ่งไปค้นพบการเปรียบเทียบอย่างนึงที่ผมรู้สึกแบบ เออผมชอบในแนวคิดนี้นะ คือเราเปรียบเหมือน ร่างกายเป็นจักรยานครับเออร่างกายคือจักรยานโซ่ของจักรยานเปรียบเสมือนดวง นะครับ มันก็เป็นเรื่องของการวนไปใช่ไหมปั่นจักรยานคือโซ่มันก็วนไป วนไปวนไป ชึบชึบเปรียบเสมือนดวงเออในดวงโหราศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นวงวงเขาเรียกว่าจักรราศี อ่ะมันมีคำว่าจักรเหมือนกันใช่ไหมจักรมันคือการหมุนวนครับ เออหมุนวนไปเรื่อยๆ ทีนี้ จักรยาน กับโซ่ ดวงคือโซ่ ช่วงจังหวะไหนที่ดวงมันดีมันก็เหมือนโซ่ที่ถูกเติมน้ำมันและมีความแข็งแรง นะครับปั่นอะไรไปเฮ้ยมันก็ปั่นได้ปั่นลื่นเจออุปสรรคระหว่างทาง มันก็สามารถที่จะผ่านไปได้แต่ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับคนปั่นด้วยซึ่งก็คือตัวเรา ถ้าคุณเป็นคนที่ ดวงดีนะ ดวงดีพื้นฐานอุ้ยทำมาดีโซ่แข็งแรงจักรยานดีมากแต่การกระทำณจังหวะนั้นคุณดัน ผิดพลาด เช่นไปปั่นเจอรู้ว่ามีหินอยู่ข้างหน้า แหมเลี่ยงก็เลี่ยงได้แต่ใจมันอยากลองก็นะไปลองปั่นไปโดนหินปุ๊บอุ้ยยางแตกอุ้ยล้ม เป็นความผิดที่ใครครับดวงจังหวะมันดีอยู่แล้วแต่ ไอตัวเจ้าชะตาเองดันไปทำอะไร ไม่ดีเอง เออมันก็แหมถึงแม้ดวงมันจะดีแต่ความที่มันเป็นการกระทำมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ มันสำคัญอยู่แล้วผมให้ความสำคัญของการกระทำมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ แล้วก็ จังหวะไหนที่เฮ้ยเรามีความตั้งใจดีนะตั้งใจดีเฮ้ยระมัดระวัง ระมัดระวังแล้วก็จะมีบางช่วงที่เอ้ยฉันก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่เผอิญมันก็แหมไปปั่นจักรยานไปเข้าดงหญ้าแล้วมันก็จะมีพวกเศษยงเศษหญ้าใช่ไหมมาเกี่ยวมาพันโซ่ อ้าว ทีนี้โซ่ก็มีปัญหาดิ มันฝืด มัน มันติดขัด มันปั่น มันไม่ค่อยไป มันก็เปรียบเหมือนจังหวะชีวิตที่ดวงมันแบบ มันฝืดๆเคืองๆ เหมือนเราปั่นเต็มที่อะ ออกแรงอย่างเต็มที่เลย จากเดิมนะ ปั่นไป เหยียบไปเต็มที่ ฟุ๊บ ไปนู่นไกลร้อยเมตร แต่พอมีเศษหญ้ามาติดเปรียบเสมือนดวงที่มันติดขัด มันฝืด จากเหยียบไป ได้ไปร้อยเมตร เหลือแค่ห้าสิบ เออ ใช่ไหม กับอีกมุมนึงคือ ไปปั่น ปั่นจักรยานแบบด้วยความปกติเลย แต่ไปปั่นแล้วไปอยู่ในตรงที่มันเป็นหินเยอะ แล้วหินมันกระเด้งมาจากไหนก็ไม่รู้โคตรซวยเลย ไปโดนโซ่พอดี โซ่ติด ปั่นไม่ไป บางทีแย่เลยโซ่ขาด โห อันนี้ก็ต้องแก้กันนานใช่ไหม มันก็เหมือนกันครับ จังหวะไหนที่ โอ้โห ดวงมันแบบ มันเป็นช่วงของการเกิดแรงปะทะ เกิดแรงกระแทกของดวงเนี้ย มันจะเหมือนโดนคน เหมือนคนโดนต่อยหมัดฮุกอะ หมัดฮุกที่มาจากข้างที่ถนัดอะ แล้วมันมึนอะ คนมันเมาหมัดอะ มันทำอะไรมันก็จะแบบ ทำอะไรผิดไปหมดอะ เออ เข้าใจ เข้าใจคำนี้ป่ะ ทำอะไรก็ผิดไปหมด ผมจะเล่าเคสตัวอย่างนะครับ เป็นเคสดวงของคนที่เกิดมาวาสนาดีนะ มีเงินมีทอง แต่ดาวประจำตัวตัวเองดันไปอยู่ในมุมไม่ดีนะครับ แล้วก็ดันเป็นดาวที่สำคัญอย่างดาวพฤหัสเงี้ย ไปอยู่ในมุมเสียของดวงที่เป็นพื้นดวง แล้วไปได้เป็นพินทุบาท มันเลยกลายเป็นว่าการกระทำสิ่งใดของเขาก็ตาม มันเกิดความผิดพลาดอยู่บ่อยๆ เพราะการเสียรู้ เพราะฉะนั้นคุณจะมีอะไรมากมายแค่ไหน แต่ถ้าคุณเหมือนแบบไม่ระมัดระวังวันใดวันหนึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องดวงเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เออ ถ้ารู้ได้ก็ดี รู้ว่ากลับมาที่จักรยานต่อ คุณรู้ว่าการที่คุณปั่นไปซอยสาม มันจะมีเศษหิน คุณก็เตรียมตัวดิ เอ้ย ทำยังไงวะ ไม่ให้โซ่จักรยานมันโดนหินมากระแทกแบบนี้อีก อ๋อ สงสัยต้องมีตัวครอบเพื่อกัน ไม่ให้มีหิน มีทราย มีหญ้ามา มาโดนโซ่ เราจะได้ปั่นได้สะดวกขึ้น เออ ระวังแฮะ หรือถ้าตัวของคุณจะไปซอยห้าแล้วรู้ว่า โอ้โห หมาซอยห้าเนี่ย มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัว ดุทุกตัวไล่กวดแน่นอน เฮ้ย แต่มันจำเป็นต้องเข้าไปแฮะ ต้องทำยังไงดีวะ เออ คุณอาจจะเตรียมไม้ตะบองไว้สักอันนึง <laughs> ปั่นไป มันก็ยังดูเสี่ยงๆอยู่แฮะ เอ๊ะ อย่างนี้ต้องทำยังไงดีนะ เตรียมแตรไป แตรไป หมาตัวไหนมาปีด ปีด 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 เออ หมามันอาจจะตกใจ มันอาจจะช่วยได้ก็ได้ หรือคุณหาคนมาช่วย เฮ้ย พี่โทร โทรไปหาพี่ที่อยู่ซอยฮะ พี่ ช่วยดูหมาให้ผมหน่อยดิ เนี่ย มัน ผมจะไปทางนี้แล้วมันจำเป็นต้องไป มันเลี่ยงไม่ได้อะ ดูให้หน่อย เออ มันก็อาจจะช่วยได้ แต่ถ้าไอ้คนที่คุณโทรไปขอความช่วยเหลือ โห แม่ง ไม่ได้สนใจ คือ ก็ ก็เรื่องของคุณนะ คุณจะไปก็ไป แล้วแต่หมากัดก็แค่ไปโรงพยาบาล วันนี้ก็ ก็ ก็อาจจะซวย ใช่ไหม เออ มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ถ้าคุณรู้ดวงอ่ะ คุณก็จะรู้ว่าตัวเองต้องระวังเรื่องอะไร มันไม่ได้หมายความว่าดวงเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตคุณ แต่มันก็เป็นเหมือนแบบแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่สิต้องใช้คำว่าแรงดึงดูดที่ เออ มันจะดึงดูดอะไรสักอย่างให้กับตัวของคุณอยู่เสมอๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเลี่ยงมันไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดอย่างนั้นกับคุณตลอดไปหรือเสมอไปนะครับ อืม นี่ก็เลยเป็นเหมือนแนวคิดดวงที่ผมรู้สึกว่ามันมีความทันสมัยมากขึ้น มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่โอ้โหคนไปดูดวงแล้วเขาแบบเขาจริงจังมาก เขาเป็นหนักแน่นกับเรื่องเหล่านั้นมาก จนผมก็แอบรู้สึกว่า เออ ถ้าคนที่เขาไปได้รับคำพยากรณ์ที่มันไม่ดีมา เช่น เนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ชีวิตจะชิบหายวายวอดภายในสามวันเจ็ดวันเงี้ย คุณคิดทุกคนฟังแม่งต้องจิตตกขนาดไหน แล้วเมื่อก่อน สมัยก่อนผมเชื่อว่าเขาเขาถ่ายกันแรงนะ เออ คนสมัยก่อนเขาจะไม่ค่อยเกรงใจกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แล้วก็ไปฟังแบบเนี้ย แล้วคุณก็คิดอยู่อย่างเงี้ย มีแต่เสียงเนี้ยอยู่ในหัว ชีวิตจะชิบหายภายในสามวันเจ็ดวัน วนวนวนทั้งวันทั้งคืน ไม่มีสติไปใช้ชีวิต แล้วก็แบบโห มีแต่เรื่องนี้อยู่ในหัว ก็กลายเป็นว่าเราไปดึงดูดไอ้สิ่งเหล่านั้นมาแทน อืม เพราะฉะนั้นการดูดวงมันมันสำคัญมากที่คุณจะต้องมีวิจารณญาณว่า เฮ้ย มัน มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป ไม่ว่าคุณจะดูอะไรก็ตาม ดูโหราศาสตร์ ดูไพ่ หรือไปดูแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตสัมผัส อะไรพวกเนี้ย ผมจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อขนาดนั้นนะครับ อาจจะเชื่อแค่บางส่วนก็พอ เออ ถ้าให้ ให้ความเชื่อแบบไปดูดวงต้องเชื่อเต็มร้อย เฮ้ย อย่าเลย ถ้าคุณรู้ตัวเองว่าคุณจะเป็นคนแบบนั้น คุณอย่าดู หรือผมจะแนะนำว่าถ้าทางที่ดีนะ ก็ให้ไปดูดวงแล้วก็เชื่อแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เออ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่เนี้ยพอแล้ว คุณไม่ต้องไปเชื่อเยอะนะครับ ยิ่งเชื่อเยอะมันจะยิ่งดึงให้คุณไปสู่ความ มันจะนำไปสู่ความงมงายได้นะครับ เออ แล้วผมกลัวกลัว บอกตามตรงผมยังเห็นลูกดวงผมหลายคนที่เขามาเล่าให้ผมฟังว่า ไปดูดวงมามีคนทักว่าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะแฟนของเราเนี่ยจะมีคนมาแนะนำผู้หญิงคนอื่นให้นะ จะแนะนำผู้ชายคนอื่นมาให้นะ เราก็ เนี่ย อยากแก้ไหม มาสิเนี่ยไปแก้กับคนนู้นนะ หรือมาแก้กับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะแก้ให้ ผมว่ามันหมดยุคอะไรแบบนี้แล้วนะครับ เราควรจะเลิกเชื่อ อะไรที่แบบ แก้ดวงสะเดาะเคราะห์อะไรพวกนี้ได้แล้ว เออ วิธีแก้ถามว่ามันมีจริงไหม มันก็มีจริง แต่มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของพิธีกรรม แต่มันไม่ใช่ว่าคุณ แก้แล้วอ่ะ มันแบบมันจะหายไปทั้งหมด หรือบางครั้งไอ้สิ่งที่เราไปเจอส่วนใหญ่มันคือเรื่องของ ของปลอมมากกว่า เออ พวกพิธงพิธีอ่ะ ถามว่ามีจริงไหม ผมเชื่อว่า มันก็ อ่ะ ผมก็ยังมีความรู้สึกก้ำกึ่งนะ แต่ถามว่า เออ ถ้า ถ้ามีการจัดพิธีที่มันเป็นจริงเป็นจัง ทำโดยคนที่รู้จริง ผมก็ยังรู้สึกสบายใจกว่าไปทำกับใครก็ไม่รู้ที่มันอีโหน่อีเหน่อะ เออ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปเชื่อเรื่องของการแบบ แหมเรียกดวงจิตคนรัก หรือไปเรียกไอ้เรื่องของ เออ ไปแก้ดวงตรงนู้น จะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม มาแก้ตรงนี้สิ เนี่ยจะได้หาย อืม มันก็แปลกๆเนาะ ถ้ารู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุไปทำอะไร ทำประกันดิ ไป <laughs> ระวังดิ เออ เนี่ย การแก้ดวงที่รู้สึกว่า มัน make sense กว่าเยอะ มัน make sense กว่าเยอะ แล้วมันเป็นดูจับต้องได้ ผม ผมเป็นคนที่เป็นหมอดูแล้วผมไม่ชอบอะไรที่มันจับต้องไม่ได้นะ แม้แต่การแนะนำคนไปมูอ่ะ ผมก็ยังรู้สึกว่า จริงๆผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น เออ แต่บางคนเขาต้องการอะไรสักอย่าง ผมก็แบบ ก็ต้องแนะนำไปตามหน้าที่นะครับ แต่สิ่งสำคัญผมก็จะบอกลูกดวงแทบทุกคนว่า เออ บางครั้งสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการกระทำนะ เรื่องของการลงมือทำการวางแผนการใช้ชีวิตแบบที่ควรจะใช้นะ ให้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะมาเสริมก็พอ เนี่ย ผม ผมก็บูชานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผมเนี่ย ผมก็มีเต็มห้องเลย จะถามว่าผมจะมาคอยวิงวอนแต่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะ เออ ถ้ารู้ว่าดวงจะดี ก็ต้องขยัน ขยันเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แต่ถ้ารู้ว่าตัวเองดวงไม่ดี ก็ต้องยิ่งขยัน เพื่อให้มันไม่แย่ไปกว่าเดิม แต่ถ้าบางคนนะมันมีเหมือนกัน ยิ่งขยันยิ่งแย่ อันเนี้ยก็ ก็ต้องแล้วแต่ดวงนะครับ อืม เพราะฉะนั้นผมมองว่าดวงมัน มัน เปลี่ยนแปลงแหละ แล้วผมเชื่อว่าเนี่ยช่วงปีนี้ตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมา ยาวไปจนถึง พฤษภาคมปีหน้าวงการดูดวงจะปรับตัวกันอีกเยอะมาก เราจะได้เห็นหมอดูที่ เขาแปลกๆจะล้มหายตายจากเรากันไปอีกเยอะ อะไรที่มันแบบไม่ใช่ไม่จริงไม่ดีอย่างเงี้ยก็คงจะหายหายกันไป คนที่จริงคนที่ดีขึ้นก็จะ เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น นะครับ มันจะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ตามโหราศาสตร์เลยอันเนี้ยก็คือดาวพฤหัสดาวแห่ง ดาวแห่งการดูดวงดาวแห่งเรื่องความเชื่อ นะ ตอนเนี้ยเขาโคจรเป็นประอยู่เราเดินเราเลยเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อะไรหลายอย่างมากดาวพฤหัสเป็นเรื่องของรัฐบาล ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของหมอแพทย์ ครู อาจารย์ พระสงฆ์องค์พระสงฆ์นั่นแหละครับ ก็พอเป็นประมันคือเรื่องของการเสื่อมเสียเราเลยเห็นข่าวเสื่อมเสียเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวงการความเชื่ออะไรเงี้ย เยอะมากนะครับเยอะมากกว่าปกติ มากๆใช่ไหม ทีเนี้ยเดี๋ยวดาวมันจะโคจรเป็นมหาอุดแสดงว่า อะไรก็ตามที่มันล้มหายตายจากไปเดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นและประเสริฐขึ้นกว่าเดิม เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละที่ผมเชื่อว่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้เห็นกันในอนาคต ทีเนี้ย มันก็คงต้องมาปลูกฝังกันที่จิตสำนึกของ คนด้วยความที่ผมทำในสายงานนี้ผมก็คงต้อง มามา เผยแผ่เผยแพร่ ในเรื่องของ ความเป็นแบบอะไรที่มันถูกอ่ะเออ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองจะต้องถูกเสมอไปนะมันเหมือนการเรียนรู้อะว่าเอ้ยบางทีการคิดแบบนี้มันอาจจะดีกว่า แบบสมัยก่อนก็ได้นะ มันคือความเปลี่ยนแปลงที่เออเราคงต้องต้องลองเปิดรับมันดูอ่ะอืม นะครับ นั่นแหละคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าเออจะมีคนฟังจะมีคนเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อเนาะ ประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งที่ดีสิ่งสำคัญคือการมีสติปัญญาและการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับอยากฟังเรื่องอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เผื่อผมจะมีโอกาสมาเล่าให้ฟัง กันอีกในภายภาคหน้าครับผม